ทัศนะความถูกต้องทัศนะของ การใช้ชีวิตอะไรก็แล้วแต่นะก็คือมันไม่ค่อยห่างกันเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันเรื่องพื้นฐาน มันเป็นเรื่องเหมือนกับคนเราเกิดมาก็ต้องกินอะไรเงี้ยถ้าเราเกิดมาแล้วไม่กินได้นะถือว่าใหม่จริง ใช่ไหมแต่คุณยังกินอยู่คุณยังถ่ายอยู่เนี่ยคุณก็ไม่ใหม่เท่าไหร่หรอกคุณก็ทำซ้ำๆกับเรื่องที่ผมเคยทำเพียงแต่ว่าประเด็นของคุณคุณอาจจะมองในสภาพสังคมของคุณตอนนี้คุณมีเน็ตคุณมีอะไรคุณก็จะมองโลกอีกโลกหนึ่ง ไปอีกอย่างนะแต่หมายว่าไอ้เนื้อจริงๆเนี่ยมันยังอยู่ รูปแบบต่างหากที่มันเปลี่ยนไปวิธีเขียนก็เหมือนกันเอาว่าเหมือนกับบางทีมีอยู่พักเขานิยมไอ้ postmodern ใช่ไหม ซึ่งบางทีก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรอ่ะแต่ว่าโอเคว่าโพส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 กูเอาด้วยโพสก็โพสใช่ไหมแต่แล้วผมมาอ่านเนื้อมันไม่โพสอ่ะ ใช่ไหม เพราะบางทีงานผมไม่ได้มองว่าคุณเก่าหรือคุณใหม่ ผมจะมองว่าคุณมีความคิดไหมคุณมีฝีมือไหมแล้วผมก็จะยอมรับคุณตรงนั้นผมไม่ได้มองว่าคุณอายุน้อยกว่าผมหรือว่าคุณอายุมากกว่าผม ผมมองตรงนั้นนะ เพราะว่า ที่สุดแล้วถ้าเราตัดตัวคนเขียนออกเราเจอหนังสือเล่มหนึ่ง สมมติเราไม่รู้ว่าใครเขียนเราไม่มีตัวตนเราอ่านดูเราจะรู้เลยว่า เฮ้ยมัน บอกอะไรเราไหมหรือว่าเสียเวลาวะ ใช่ไหม ประเด็นผมไม่ได้มองว่าเด็กจะเป็นยังไง คนไม่ได้มองนักเขียนหนุ่มๆไม่ได้มองตรงนั้นผมมองงานนะ ผมพูดครอบคลุมแล้วนะคุณไม่มีอะไรพูดใช่ไหม เอาหน่อย
มันมี พรรคพวกที่เป็นนักเขียนรุ่นเดียวกันแล้วก็ ชัชรินทร์ชัยวัฒน์เคยเขียนว่า postmodern เป็นพวกที่ ไม่รู้จัก แยกแยะชมชั่วดี แต่จริงไม่ใช่หรอก คือ งานเขียนเนี่ยในผมพูดในฐานะอื่นนะไม่ได้พูดในฐานะคนเขียนหนังสือ ผมเชื่อว่าเรื่องดี มาก่อน ถ้าเรื่องดีและเขียนไม่ดีเนี่ยมันมีตัวช่วย มีบรรณาธิการช่วย มันมีการฝึกฝน มันมีเวลาที่จะขัดเกลา บางคนเขียนหนังสือเขียนดีแต่เรื่องไม่ดี เอาวิธีเขียนดีมาล้อมเรื่องไม่ดีของตัวเองไว้นะแต่มันจะไม่ได้ถูกจดจำในระยะยาว เพราะว่าคนจะไม่จำเข้าไปในแก่นของเรื่อง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะ postmodern หรือว่า old post อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันต้องเรื่องดีมาก่อน เอาขบให้เรื่องแตกแล้วก็ เดี๋ยวอย่างอื่น เป็นองค์ประกอบเฉยๆ
พี่ต้นว่าไงครับ
มึงไม่ต้องพูดมันก็ได้บางเรื่องที่ไม่รู้อ่ะ
ก็นั่นแหละก็เรื่องนี้ ก็โพสต์ใน Facebook แล้วกัน
เคยว่าพูด
น้อย หาพี่ชัก
อ่ะ ไอ้ postmodern นี้ผมก็ได้มันเป็นเรื่องของคน ไม่รู้ผิดชอบชั่วดีผมก็จะไม่ยุ่งมาแล้ว เอานะเสียงผมดังพอนะ
เออ
อ่ะ เดี๋ยว ในช่วงระหว่างว่างนะฮะผมก็ขอถามพี่ชาติตรงนี้เลยผมถามเองก็ได้คนอื่นไม่ถามผมถาม <laughs> พี่ชาติครับ แกะดำเขาก็ยังทำธุรกิจ แล้วหมาบ้านี้ทำธุรกิจเป็นไงบ้างครับ
เออ ก็จะเข้าตลาดหลักทรัพย์
การจะเข้า <laughs>
เฮ้ยน้อยอยู่ไหนวะน้อย
ไม่ มา แล้ว
มาแล้ว
ผู้ช่วยหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งครับมาชงเหล้าให้ครับ
ได้บาปกรรมนะมึง นะก็คือ สงสัยอะไรก็คุยกัน ทำไมสงสัยก็ตั้งวงกันเลยเรา
ไม่ทันนะครับเดี๋ยวกินอย่างนี้นะครับ
ครับ เห็นว่าจะเขียนเรื่องอะไรนะคนเดียวในคอนโด
อ่าใช่
แล้วทำไมก็เป็นคอนโดด้วยทำไมไม่ให้พระเอกไปทำนาล่ะครับ
ไม่แล้วผมตอนนั้นผมตั้งไว้ตอนนั้นผมอายุ50ผมคิดว่า50เนี่ยคือมันเป็นหลักไมล์ที่เราควรจะสรุปอะไรได้ นะผมว่าชีวิตที่ผ่านมาผมจะพูดเรื่องความรักเรื่องกามอารมณ์เรื่องพันธสัญญาเรื่อง ผมวางไว้ใหญ่ผมเป็นคนมักใหญ่ไฟสูง นี่ ทำไมถึงเป็นคนเดียวในคอนโดเพราะว่าผมต้องการที่จะคนที่อยู่อายุ50เป็นคนเดียวที่แบบไม่มีครอบครัวไม่ได้แต่งงานแล้วจะอยู่ยังไงจะทำอะไรแล้วก็ เหมือนก็มองย้อนหลังไปว่าผมว่า60เนี่ยมันแก่เกินไปที่จะมอง ตามทัศนะนะ40 เอ้ย40เนี่ยกำลังหนุ่มเลย กำลังห้าวกำลังนั่นเลย50เนี่ยเริ่มสุขุม ผมก็คิดว่า ควรจะ50เนี่ยผมจะกำหนดชีวิตผมแล้วก็กูจะกำหนดว่าไม่ใช่กำหนดกันมาว่า เราจะคุยอะไรกับตัวเองเราจะบอกอะไรกับตัวเองเราที่เราผ่านมาเนี่ย ใช่ไหม อันนี้ถ้าเราไป อยู่กับครอบครัวบางทีเราไม่ได้พูดถึงตัวเองเยอะไม่ได้เพ้อเจ้อ เอาเข้าจริงก็ทำไม่ได้เพราะว่าไม่ก็กำลังทำอยู่ตอนนี้ก็60กว่าแล้วก็ ทำได้30 กว่าหน้าก็น่าจะดีใจ ก็ยังทำ แต่มันพอ ผมเหมือนกับผมไปเล่นของยากเนี่ย โดยปกติผมจะ <laughs> ตีกินตลอด จริงๆผมเวลาเขียนเรื่องผมจะคิดเรื่องก่อนคิดพล็อตคิดอะไรแล้วก็ไปหารายละเอียดไปอะไรแล้วเสร็จแล้วก็นั่งโต๊ะทำงานจบ แต่เรื่องนี้ผมรู้สึกว่า ลองดูดิลองปล่อยดูดิลองตั้งตัวละครขึ้นมาตัวแล้วปล่อยมันจะเป็นยังไงผมรู้สึกผมสนุก กับการทำงาน ในแง่ของการทำงานนะคนอื่นจะสนุกผมไม่สนุกผมไม่รู้ด้วยผมทำงานผมสนุกเพราะผมไม่เคยทำงานอย่างนี้ แต่พอเริ่มทำงานอย่างนี้ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ใช่วิถีที่เราเคยทำ เราไปทำงานที่เราไม่ถนัดนะ ที่พอเราไม่มีพล็อตไม่มี รายละเอียดไม่มีอะไรทั้งสิ้นมันก็ ไอ้ตัวละครมันก็พาเราไป พาไปก็ชิบหายแม่งพาไปไหนก็ไม่รู้ไงเข้าใจป่ะ
จะพาไปลำทรงกรุง
ก็นั่นแหละต้องกลับออกมาอีกบอกไม่ใช่ไง เมื่อผมรู้สึกว่าแต่เป็นชิ้นที่ท้าทายผมว่าก่อนชีวิตนี้ผมน่าจะทำได้ คิดเอานะ ก็น่าจะเป็นเรื่องยาวเรื่องสุดท้ายเรื่องยาวจริงๆอะเรื่องสุดท้ายน่าจะ มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องไปทำนาทำอะไรเพราะว่าผม คิดว่าอย่างนั้นคิดโต๊ะข้าวไว้อย่างนั้น แล้วมันก็ลากไปพงศาวดารไปอะไรอะไรนะมันลากมันไปเราก็ต้องไปตามมันอะพอไปเสร็จเอามันไม่ใช่นี่มัน ต้องกลับออกมาใหม่แต่ถามว่าสนุกไหมสนุกทุกวันนี้ก็ยังสนุกอยู่ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่จะจบ
ผิดหวังนะไม่มีงานใหม่อีกแล้วนะ
ก็ไปทำเสื้อนะกูว่าดีสุดแล้ว แล้วแม่งตังดีด้วย ง่ายกว่าเยอะ
เนาะ
ขอถาม
ครับ
เมื่อกี้พูดเรื่องอายุเรื่องการใช้ชีวิตนะครับ ของตัวพี่ชาติเองครับ เรื่องช่วงเวลากันของอายุที่แตกต่างเนี่ยการใช้ชีวิตหรือว่าหลักการใช้ชีวิตของพี่ชาติต่างกันไหมครับ20 40 60อะไรอย่างเงี้ย
ต่างกันผมว่า ผมเตือนพวกเราอยู่เสมอว่าโมให้ระวัง30 ถึง 50นะ ให้ระวังมันเร็วมากโคตรเร็วเลยนะแป๊บเดียว50แล้วเนี่ยเร็วไอ้พวกเด็กๆเนี่ยช้า พวกอายุ10 กว่าจะ20เนี่ยโคตรนานเลยว่าโอ้ยปิดเทอมเมื่อไหร่จะปิดเทอมเมื่อไหร่อะไรแม่งนานไอ้30 ถึง 50เนี่ยเร็ว เอาเชิญว่า เอาคุณทำงี้คุณมา <laughs> อ๋อให้ผู้ว่าพูดบ้างไงไหม
ให้นาพูดเรื่องอายุบ้างดีกว่า
นั่นเลยเดี๋ยวแป๊บนึงผมว่า เนี่ย ช่วง30 ถึง 50เร็ว เร็วมาเพราะว่าช่วงนั้นเราแข็งแรงเรางานการเรามีทำเราจะทำไปข้างหน้าตลอดแต่พอ50ไปแล้วนี่ตอนนี้ก็เอากำยามึงกินยาอะไรวะ เช้าตื่นมาตอนนั้นมึงกินอะไร ของกู4 เม็ดนะมึง เกทับกัน นะ ที่ว่าเราคุยเรื่องอายุเราอาจจะแตกต่างก็ได้
จริงไม่มีอะไรแตกต่าง <coughs> คือผมเป็นโรคหมั่นไส้คนที่ชอบใช้คำว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข คือไอ้พวกนี้คือเป็นพวกอายุมากแล้วพยายามจะทำตัว คือมันก็ต้องปล่อยมันไปตามธรรมชาติ เพราะพอเลยวัย50หรืออะไรขึ้นมาเนี่ย ไหล่คอหลังเอวมันปวดไปหมดแหละ มันจะไม่เหมือนปกติ แต่เพียงแต่ว่าเราจะใช้ชีวิตโดยที่ ไม่ได้เป็นคำนึงถึงมัน คิดถึงแต่งานที่เราจะทำแล้วก็ไปข้างหน้า แต่ถามว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเหรอในร่างกายเวลาอายุเปลี่ยนมีแน่นอน เพราะผมยังเป็นโรคหมั่นไส้พวกนี้ พวกที่ใช้คำว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเนี่ย
พี่โพสจะเรื่องอายุ
บางทีก็เอาอายุไปทายหวยนะ
แซยิดมาแล้ว
สั้นๆนะแล้วก็ขอให้ทุกคนคิดถึงอายุของอาหลองนะฮะ
อ๋อ
อาหลอง
ผมไม่ได้อิจฉาเขาดิฉา
ผมว่าพอถึงอาหลองตอนนี้83เป็นตัวเลขหรือว่าเป็นสูตรคูณเป็นอะไรผมว่า ทำแม่งเลยอะดีชิบหายเลย
ครับพี่พูดถึงอายุนะครับพี่ชาติเคยบอกเมื่อตอนอายุ40นะครับพี่ เคยให้สัมภาษณ์ในหนังสือ GM นะครับ เดือนกรกฎาคมปี38ว่าเวลาจะทำให้ จะทำหน้าที่เหมือนกระชอนคั้นกะทิครับ แยกออกระหว่าง กะทิกับกาก
นี่แม่ค้าแล้วมั้งไม่ใช่พี่ชาติแล้วมั้ง
เวลาจะทำให้เรารู้ว่าคนนี้คือเพื่อนคนนี้คือคนรู้จัก ตอนนี้พี่อายุ60กว่าแล้วนะพี่ ผ่านวันเวลาในชีวิตมาระดับหนึ่งผมอยากถามพี่ว่า มีไหมครับที่พี่คิดว่าเป็นกะทิแต่ที่ไหนได้กลายเป็นกากครับพี่
มันก็ธรรมดาแหละธรรมดาบางทีมันก็ เหมือนความรักอะบางทีเรารักเขาข้างเดียวก็มีใช่ไหมล่ะ เรารักเพื่อนอย่างเดียวเพื่อนไม่รักเราก็มี มันก็มีแต่เพียงแต่ว่าพอถึงเวลาจริงๆแล้วไอ้เข้าสถานการณ์เนี่ย มันจะบอกเราอย่างเมื่อเร็วๆที่เราประสบปัญหาใน เรียกอะไร ก็ไม่ใช่ปัญหาชีวิตไม่ใช่ปัญหาใหญ่ปัญหาเรื่องงานไปทำเสื้อมัน ต้องมาทำอะไรใหม่ต้องมารื้ออะไรใหม่เงี้ยไอ้ที่ว่าก็จะโทรว่าเฮ้ยมันมีอะไรช่วยบอกนะเราไม่ได้พูดกับมันว่าเฮ้ยมึงต้องมาช่วยกูอะไรสมมติว่าเราก็ไม่เคยพูดเราไม่เคยออกปาก นั่นก็คือไอ้พวกนี้ก็คือ ที่จริง ก็มีกันอยู่ไอ้ที่ปลอมก็มีเพียงอันนั้นเราก็ไม่ได้ไปโทษเราก็ต้องโทษตัวเราว่าโอเค เรารักเขามากกว่าเขารักเราก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรแต่ว่าโอเคก็หมายความว่า ก็ตัดกันไม่ใช่ตัดกันในแง่นั้นนะคุณก็ไปอยู่สถานะหนึ่งคุณก็เป็นคนรู้จักไป ก็เท่านั้น แต่ผมทุกวันนี้ผมก็ยังคบเพื่อนอยู่นะยังนิยมคบเพื่อนอยู่ หมายความว่าก็มีเพื่อนใหม่ๆมีอะไรอะไรเงี้ยก็ใช้ไม่ใช่ใช้วิธีคือหมายความว่า ไม่รู้สิไม่ว่าอธิบายไม่ได้บางทีบางคนอาจจะคิดว่ามีเพื่อนสองสามคนพอแล้วอันนั้นก็ถูกนะไม่ใช่ผิดนะก็ถูกรู้สึกว่าแต่ผมรู้สึกว่าเพื่อนเราก็มีได้เรื่อยๆอ่ะ ใช่ไหมมันไม่ใช่เหมือนเมียเนี่ยจะได้มีคนเดียว ใช่ไหม มันเพื่อนเราก็มีไปคบไปเรื่อยแล้วก็จะดูว่าคนนี้เป็นไงนิสัยเป็นไงคบกับเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมช่วงหลังๆก็คืออายุมันเยอะไง ก็มีแต่เพื่อนเด็กๆก็คบกันเป็นเพื่อนก็มี แต่ส่วนอะไรที่จะกรองหรือว่าส่วนที่อะไรนะก็คือ เอาเข้าจริงผมเป็นคนค่อนข้างโชคดี ในการคบเพื่อนนะมีอย่างนี้อย่างนี้ก็โอเคแล้วใช่ไหม อยู่ๆว่าอยู่ๆทำ
ดูสิ ใส่เสื้อเชียร์ให้อ่ะ
อยู่ อยู่ทำออฟฟิศก็ขนหน้าต่างไปให้อย่างนี้ก็โอเคแล้วจะไปเอาอะไร เพื่อนเนี่ยมีเอาไว้ใช้มีเอาไว้เอาเปรียบ <laughs> ถ้าไม่เอาเปรียบไม่ได้อย่าไปเป็นเพื่อนกับมัน หรือว่าไง
คำถามเดียวกับเรียนถามเดียวถามพี่ทิวากับพี่พจน์ด้วยครับ
อ่ะ ว่าเรื่องเพื่อนว่าเวลามันจะพอเพื่อนไหมมันจะ
ก็
เคยผิดหวังกับคนที่คิดว่าเป็นเพื่อน
มีสารภาพเลยนะว่าเราเป็นคนที่หูไม่ดีมากๆตอนเนี้ย จริงๆถ้าพูดอย่างนี้เราแทบไม่ได้ยินเลย เพราะว่าใช้หูฟังมา40
ตึงอยู่อย่างเดียวตอนเนี้ย
ปีที่มันหนักหนาสาหัสเพิ่งไปหาหมอมาก็ไม่นั้น
เปล่านะเปล่าโทรศัพท์มือถือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่มือถือไม่ค่อยใช้ไม่ค่อยรับด้วย <laughs> ก็ ความหมายของเพื่อนก็ มันเป็นเรื่องพูดยากนะบางทีมันเป็นเรื่องของรสนิยมที่ต้องกันด้วยความคิดความอ่าน เรารู้สึกว่าเคยเขียนไปใน Facebook ว่าพอถึงที่สุดแล้วเนี่ย คนมันจะเสมอสัตว์กันด้วยสติปัญญา คือ มันจะอยู่คบกันได้นานเนี่ยสติปัญญามันต้องใกล้เคียงกันอย่างน้อยก็คุยกันรู้เรื่อง ใครโทรมาว่าคุย